สวัสดีครับผมสวัยแสงสว่างประธานสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนชุมพรอยากขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวชุมพรนะครับ ได้มีโอกาสได้มาร่วมในพิธีเปิดตลาดอินทรีวิถีชุมพรหรือที่เราเรียกกันว่าออร์แกนิกฟาร์มอเล็ตนะครับตลาดแห่งนี้นะครับได้จัดตั้งขึ้นโดยสมาพันธ์นะครับโดยมีสมาชิกนะครับทั่วจังหวัดชุมพรไปร่วมเป็นเจ้าของนะครับในานามของบริษัทวิสากิจชุมพร วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับได้จัดตั้งและก็ส่งเสริมให้เกิดวิสาหกิจชุมชนในระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอนะครับเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดชุมพรได้มีการลดพื้นที่เกษตรเชิงเดียวนะครับหันมาทําเกษตรกรรมที่เรียกว่าระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับซึ่งประกอบด้วย5รูปแบบด้วยกัน อันดับแรกก็คือวนกเกษตรหรือที่เรียก,ยกว่าธนาคารต้นไม้อันดับที่2ก็คือเกษตรผสมผสานอันดับที่3คือเกษตรธรรมชาติอันดับที่4คือเกษรรตรดินทรีย์อันดับที่5ก,ก็คือเกษตรทิโลยีใหม่ของโ่อหลวงเมืง โดยการน้อมนำหลักปรัชญ,ญาริทธิ์พอเพียงนะครับมาเป็นแนวทางในการกับเคลื่อนเพื่อสืบสารรักษาต่อยอดขยายผลแนวพระราชบิและโครงการของโะองท่านทั้งนี้เนื่องจากจังหวัดชุมพรของเรานะครับได้มีการทําการเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวถึง95%นะครับช่งผลให้จังหวัดชุมพรนะครับ นำเข้าสารเคมียาเคมีเป็นอันด,ดับท็อปทนของประเทศผลที่ตามมาก็คือนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ได้ปลูกผักและผละไม้กินเองส่วนใหญ่ก็จะปลูกปั้มน้ำมันยางพารานะหรือว่าทุเรียนหรือกาแฟหรือมะพร้าวนะครับผักและผละไม้ส่วนใหญ่นําเข้ามาจากจังหวัดราชบรุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงซึ่งเป็นผักที่ปลูกโดยการใช้สารเคมีส่งผลให้ สุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรนะครับนะทำมีผลเรื่องของผลกระทบในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับและผลจากการตรวจเลือดนะครับพบว่า70%เนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วที่พี่น้องจังหวัดชุมพรนะครับจะได้หันมาดูแลสุขภาพของตนเองนะครับโดยการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็เรามีตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดแห่งแรกของประเทศที่จะทําให้พี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดชุมพรนะครับมีผักผลไม้บริโภคในทุกๆวันนะครับส่วนพี่น้องที่สัญจรไปมานะครับโดยใช้เส้นทางถนนเอเชีย41นะครับสามารถที่จะจอดรถนะครับเนาะซื้อของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรืออาหารหรือสมนุนไพรกับประทานนะครับหรือไปฝาก ญาติพี่น้องพ่อแม่พิดาบารดาส่วนขาขึ้นกรุงเทพก็สามารถที่จะจอดรถซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกร,กรได้โดยสินค้าทุกอย่างจะมี QR code ประจำแปลงประจำตัวสมาชิกพี่น้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าใครเป็นผู้ผลิตผลิตเมื่อไหร่โดยใช้มาตรฐาน SDGPGS ซึ่งเป็นมาตรฐานในเชิงพื้นที่นะครับเป็นมาตรฐานเดียวกับไยฟ,ฟ้มแต่ว่าใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งกลไกการทำงานของเรานะครับนอกจากสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนชุบอแล้วเรายังมีคณะกรรมการตรวจรับรองซึ่งประกอบไปด้วยหมาลัยแม่โจ้นะครับเป็นประธานนะครับหมาลัย เจ้าคุณหารัฐกระบังนะครับเป็นรองประธานแล้วก็มีหน่วยงานพั้งาภาคีภาครัฐและภาคประชาสังคมร่วมเป็นกรรมการรับรองและก็มีกลไกของผู้ตรวจแปลงอินซีซึ่งผ่านการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพ เพื่อลงไปช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนพี่น้องประชาชนให้มีการปลูกพืชในระบบอ e ินทรีย์นะครับนอกจากนี้เรายังมีกลไกลในเรื่องของตลาดทั้งตลาดออนไลน์ตลาดออฟไลน์แล้วก็ตลาดหน้าบ้านตลาดในชุมชนตลาดในตัวอำเภอตลาดโรงพยาบาลและก็ตลาดโมเดิร์นเทรดและล่าสุดนี่นะครับ สินค้าของเราเนี่ยได้ส่งไปทางทวียุโรปซึ่งมีความสนใจมากเพราะนั้นเนี่ยในวันที่28เป็นต้นไปนะครับขออยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้แวะซื้อสินค้าอินทรีที่ตลาดอินรีวิถีชมพรซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของท่านบัวอาการจังหวัดคือท่านวิบูรณรัตนาพรวงที่ท่านจะให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็ ผู้จัดก,การใหญ่ท่านอภิรมสุประเสริฐผู้จัดก,การใหญ่ทศกสและก็ท่านอธิบดีรมการค้าภายในนะครับท่านได้มาร่วมกันเป็นประธานเปิดและก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมในครั้งนี้ขอการยนเชิญนะครับสวัสดีครับ